ประเด็นน่าสนใจจากหนังสือที่เสียดสีตลาดหุ้นมากเล่มหนึ่ง นั่นคือหนังสือว่าไหนล่ะเรือยอชต์ลูกค้า นะวันนี้ผมจะมาหยิบยกประเด็นที่น่าสนใจจากหนังสือไหนล่ะเรือยอชต์ของลูกค้าที่ผมว่าเป็นหนังสือการลงทุนที่เก่าแก่เล่มนึงเลยนะครับ แล้วก็ พยายามหนังสือเนี่ยเปิดเขาเรียกว่าซอกหลืบ ด้านแบบมิติที่เทาๆ กำกำกรวงของตลาดหุ้น โดยเขามักจะหยิบยกไปทางเรื่องของ Wall Street แล้วกันมันเป็นหนังสือแปลเนาะซึ่งแค่หนังสือเนี่ยก็เดาได้แล้วว่าหนังสือน่าจะเสียดสีน่าดูเลยนะครับ น่าจะเสียดสีตลาดหุ้น นักการเงินนักลงทุนนักเก็งกำไรไว้แบบเยอะมาก ซึ่งเนื้อหาก็เป็นดังที่คาดคิดจริงๆ ประเด็นแรกเนี่ยที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยคือนักเขียนเนี่ยเขาตั้งคำถามตอนที่เขาเข้าไปทำงานใน Wall Street ว่าเฮ้ยเนี่ยเช้ามาเนี่ยเขาเห็นเลย อันนี้เปรียบเทียบกับประเทศไทยให้เห็นภาพเลยนะครับ ลูกค้าเนี่ยเพิ่งซื้อหุ้นตอนเช้าตอนเปิดตลาดเลยนะครับ สิบโมงหนึ่งนาที และก็ขายออกเนี่ยตอนปิดตลาดก่อนปิดตลาดเลยคือ สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีก่อนปิดตลาดของประเทศไทยเลยนะครับ และในวันนั้นเองเนี่ยลูกค้าเนี่ยได้กำไร สามเปอร์เซ็นต์ จากการซื้อแล้วก็ขายในวันเดียวกันนี้ คิดเป็นเงิน สามหมื่น บาท อันนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะ คำถามที่น่าสนใจคือเงินกำไรนั้นมาจากไหนอ่าประเด็นแรกเลยเนี่ยนะไอ้เงินกำไรที่เราซื้อขายรายวันแล้วเราได้กำไรมาเนี่ยเงินนั้นมาจากไหน โดยผู้เขียนเนี่ยก็ไปถามเพื่อนๆร่วมงานนะครับ แล้วก็ได้คำตอบกลับมาสี่รูปแบบ คนแรกเนี่ยตอบกลับมาว่าอ๋อก็ราคาหุ้นขึ้น ลูกค้าก็ได้กำไรจากพวก short selling short selling คือพวกที่ใช้คำว่าไปซื้อ derivative ซื้อ option ที่แทงว่าจะขาลง และพอราคามันขึ้นอ่ะคนนี้ก็ได้กำไรจากพวกที่ทำ short selling ที่ขาดทุนพวกนั้น คนที่สองไปถามคนที่สองอีกคนที่สองก็บอกว่าเฮ้ยมันเกิดราคาหรือกำไรที่ได้เนี่ยมันเกิดจากการปรับตัวขึ้นของบริษัทพื้นฐานกิจการของบริษัทว่าหุ้นตัวเนี้ยมันเติบโตขึ้นคำถามผมผมก็จะถามต่อกับว่าทำไมมันขึ้นเร็วจังวะวันเดียวบริษัทนี่ผลประกอบการมันขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ เลยเหรออะไรเงี้ยนะต่อมาคือพอเขาไปถามคนที่สามก็ได้คำตอบกลับมาว่ากำไรที่ได้จากวันนี้ได้มาจากแนวโน้มของกราฟที่ปรับตัวขึ้นมันก็จะงงๆหน่อยนะว่าไอ้กราฟเนี้ยมันผลิตเงินออกมาได้อย่างไรเออไอ้กราฟที่มันขึ้นลงมาผลิตเงินมาได้ยังไงและคนที่สี่เนี่ยตอบกลับมาอย่างนี้เลยว่ากระทิงทำเงินหมีทำเงินแต่พวกหมูไม่ได้อะไรเลยซึ่งประโยคนี้ในกิมมิคตรงนี้ผมว่ามันมาจากต่างประเทศที่ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาวะแบบไหนคนที่ take action อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยจะได้กำไรเสมอแต่พวกหมูคือพวกที่แบบขี้กลัวไม่ทำอะไรเลยซึ่งจริงๆอ่ะมันเป็นประโยคที่แบบเราเนี่ยจะบิวพวกโบรกเกอร์เองเนี่ยจะบิวให้แบบคนเนี่ยซื้อๆขายหุ้นบ่อยๆซึ่งในสี่คำตอบรูปแบบเนี้ยผมว่าอ่ะในตัวหนังสือเองเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการเฉลยว่าอันไหนคือสิ่งที่ถูกมันเป็นตัวทำให้เรากลับไปย้อนคิดแล้วกันว่า การที่เราลงทุนระยะสั้นแล้วเรากำไรขึ้นมาเนี่ยอุ้ยมันกำไรจากไหนโอ้ผมว่าแค่ประเด็นแรกผมว่าก็น่าสนใจในการตั้งคำถามและตอบคำถามแล้วนะมาประเด็นที่สองกันดีกว่านะว่านักลงทุนเนี่ยชอบที่จะตั้งคำถามกับคนในตลาดหุ้นก็คือพวกนักการเงินที่ออกทีวีที่อะไรบ่อยๆว่าเฮ้ยทำไมหุ้นตัวนั้นขึ้นน่ะทำไมหุ้นตัวนั้นลงอ่ะซึ่งคำตอบส่วนใหญ่ของนักการเงินเนี่ยร้อยละเก้าสิบเก้าคือการฝอยคือการพร่ำพรรณนาอะไรบางอย่างที่ใช้คำว่าไร้สาระโดยใช้ภาษาสากลที่อุบัติขึ้นมาใหม่เช่นโอ้โหเหตุผลเพราะว่าแรงเทขายแรงเข้าซื้อจากนู่นนี่จากการ rotation จากภาวะเศรษฐกิจดอกเบี้ยเงินเฟ้อจากผลประกอบการการลงทุนอะไรเงี้ยการตอบแบบนั้นผมอันนี้อันนี้อันนี้ต้องบอกกันว่าไอ้คำว่าฝอยไร้สาระเนี่ยมันมาจากหนังสือนะไม่ใช่ไม่ใช่ผมบอกเองนะครับแต่ในความคิดส่วนตัวของผมผมมองว่าสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันมีความจริงอยู่บางส่วนแต่ถ้าหุ้นขึ้นในวันเนี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นแบบเหตุผลระยะสั้นที่เราหาเหตุผลมันไม่ได้หรอกถ้าเราหาเหตุผลแล้วเรารู้ก่อนจริงๆอ่ะมันเป็นเหตุผลที่ถูกต้องอ่ะมันเป็นเหตุที่นำมาสู่ผลเนี่ยผมว่าแล้วคนนั้นที่รู้จริงๆอ่ะสามารถทำกำไรได้ตลอดและจะเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกแต่ถ้าเราไปเห็นผลลัพธ์แล้วอ่ะแล้วเราพยายามหาเหตุมาใส่ซึ่งถูกผิดไม่รู้เนี่ยสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันก็ไม่ได้มีสาระสำคัญกับการลงทุนมากนักซึ่งเบื้องหลังการคิดภาษาใหม่เหล่านี้มันเกิดจากการที่ตลาดหุ้นนั้นน่ะ หลงไหลด้านการพยากรณ์โอ้โหหลงไหลด้านการพยากรณ์คือนักลงทุนและนักเก็งกำไรในตลาดหุ้นเนี่ยชอบถามถึงอนาคตและคำถามเหล่านี้นักการเงินตอบได้ยากที่สุดซึ่งคำตอบที่ยากที่สุดและเป็นความจริงที่สุดคือกูไม่รู้หรือว่าใช้คำว่าผมไม่ทราบครับอะนะกูไม่รู้หรอกนะมึงมาถามกูอะแต่ถ้าให้ตอบไปแบบนี้บอกได้เลยว่านักการเงินเหล่านี้ก็โอกาสตกงานก็จะสูงมากและคุณก็จะดูโง่มากทันทีที่คุณตอบคำถามนั้นไปโดยที่จริงๆอ่ะคำตอบนั้นอ่ะว่ากูไม่รู้เนี่ยจริงๆเป็นคำตอบที่จริงใจที่สุดแล้วและเข้ามาสู่ประเด็นที่สามที่วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังเนาะคือประเด็นที่ว่านักเขียนเนี่ยในในช่วงหนึ่งในบทหนึ่งเนี่ยนักเขียนมีเหน็บเหน็บนิดนึงนะใช้คำว่าจิกๆนิดนึงคือเขาใช้ว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยพวกทายาทธุรกิจตลาดหุ้นเนี่ยพวกนั้นเองเนี่ยอาจจะฉลาดเงียบๆก็เป็นไปได้ไม่ได้แสดงออกมาคำว่าฉลาดเงียบๆของเขาคืออะไรคือฉลาดที่จะถือหุ้นอยู่เฉยๆและก็ตั้งใจเนี่ยเอาเวลาเนี่ยไปทำธุรกิจต่อไปโดยเขาเนี่ยรู้คือนักเขียนก็จิกนิดนึงนะว่าเขาเนี่ยรู้ว่าการไม่ซื้อไม่ขายในหุ้นเนี่ยไม่ซื้อซื้อขายขายหุ้นเนี่ยคือหนทางที่รวยได้ชัดเจนที่สุดเก็ตเนาะเก็ตเนาะว่าคือเขาก็จะสื่อว่าโอ้คุณมัวแต่ซื้อขายคุณไม่รวยหรอกแต่พวกแบบเนี่ยทายาทธุรกิจเนี่ยไม่ซื้อไม่ขายหุ้นเลยนะแล้วก็ทำธุรกิจต่อไปถือหุ้นของบริษัทพ่อแม่ตัวเองต่อไปเนี่ยอันนี้คือหนทางรวยที่แบบเรียบง่ายที่สุดแล้วซึ่งนักเขียนเขายังพูดต่ออีกว่านักลงทุนส่วนใหญ่เป็นคนที่ขยันคือขยันที่จะซื้อขายซึ่ง คนเหล่านี้ส่วนใหญ่เนี่ยนักลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยถ้าเขาพบว่าสิ่งที่ลงทุนอยู่ไม่ไม่ได้กำไรเนี่ยเขาจะทนอีกสักพักนึงแล้วเขาก็จะขายมันออกไปเพื่อไปซื้อหุ้นตัวที่กำลังวิ่งกำลังอยู่ในกระแสและผลลัพธ์สุดท้ายก็คือการขาดทุนในที่สุดผมขอเล่าไอเดียเบื้องต้นไว้สักสามประเด็นนะซึ่งหนังสือเองเนี่ยไม่อยากสปอยหมดอะไรอย่างนี้ดีกว่าอยากให้ทุกคนไปซื้อมาอ่านเองซึ่งผมว่ามันอ่านชิวๆอ่ะนะสองชั่วโมงก็น่าจะจบแล้วนะครับซึ่งประเด็นอื่นๆตามมาเนี่ยผมแนะนำให้ลองไปอ่านเพิ่มเติมโดยเฉพาะว่าบทเรียนที่เจ็ดเช่นเขาตั้งคำถามว่าการเก็งกำไรเนี่ยทำได้จริงหรือเปล่าเอออันนี้น่าสนใจมากแนะนำไปอ่านนะครับซึ่งเป็นบทที่เจ็ดบทที่แปดผมว่ามันเด็ดมากนะครับสุดท้ายเนี่ยนะชื่อหนังสือเนี่ยบางคนอาจจะงงว่าไอ้หนังสือว่าไหนล่ะเรือยอชต์ของลูกค้าเนี่ยมันมาจากไหนผมเล่าอย่างนี้ดีกว่าว่ามันมาจากการที่เพื่อนนักธุรกิจเนี่ยสองคนเนี่ยกำลังแบบล่องเรือไปในอ่าวแห่งหนึ่งล่องเรือไปด้วยกันแล้วก็เห็นเรือยอชต์เนี่ยจอดเทียบชายฝั่งเต็มไปหมดเลยเพื่อนคนแรกก็พูดออกมาเลยว่านี่ไงเรือยอชต์ของเหล่านายธนาคารโบรกเกอร์นักการเงินต่างๆซึ่งเพื่อนคนที่สองมันก็ถามขึ้นมาว่าอ้าวแล้วไหนล่ะเรือยอชต์ของลูกค้าคือพอเข้าใจเนาะเขาก็จะเหน็บแนมว่าโอ้โหทำไมนักการเงินรวยหมดเลยแต่ลูกค้าแบบไม่มีเงินซื้อเรือยอชต์อันนี้คือกิมมิคอย่างหนึ่งซึ่งผมว่ามันเป็นตลกร้ายของฝรั่งที่ผมว่ามันก็มีเสน่ห์ในรูปแบบของเขาถือเป็นหนังสือที่แนะนำอ่านกันเล่มนึงสบายๆนะครับระหว่างที่อาจจะยังอยากพักหัวสมองผมว่าเป็นเล่มนึงที่อ่านสบายๆเล่มนึงในราคาเพียงแค่สองร้อยยี่สิบบาทซึ่งบอกก่อนเลยผมไม่ได้มีขายนะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับหนังสือเล่มนี้เลยแต่ผมว่าอยากเอามาแชร์ทุกคนฟังขอบคุณที่รับฟังกันจนจบนะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ